โอ้ย ลุยลุยเอาหน่อยเว้ย
มีนะมีไปกับเราเห็นสามตัว
มี
ไปนะ ตัวเอง เราต้องไปชนะดีวะ
มันลงซ้าย
ตีหนึ่งเลยวะ
ครบสี่ปะ
อืม มันลงซ้าย น่าจะครบนะ
สามล่มสี่สามล่มเองนะเว้ยลง
หนึ่ง
ตี
ฝั่ง
เออ
สี่ไหม
เราตัวหนึ่ง ห้องน้ำริมน้ำฝั่งเรา
อ่าเห็นละ
ห้องน้ำเล็กตรงริมน้ำอ่ะ
เฮ้ย กูมันลงอะไรตรงนี้วะเนี่ย
เรียบร้อย
ไอสัตว์เอ้ย เข้าบ้านไม่ได้
ดูห้องน้ำเล็กอยู่นะพี่ มันไม่โผล่
ห้องน้ำเล็กไหนวะ นี่เลยใช่ปะ
ห้องน้ำเล็กริมน้ำอืมติ๊กสามอ่ะ
เมื่อกี้มันลงมาแถวแถวหนึ่งเนี่ย
อ๋อฝั่งนู้น ไอ้ป๊อปมาร์คสามมีปะมี
มักสามมามีมักสามอ่ะ
แม่งเงียบอ่ะเอาไงดี
มันลงมันลงตัวหนึ่ง
แล้วก็มาร์คหนึ่งก็มีกูเห็นเหมือนกัน ที่ชัดบอกเนี่ยแหละ
กูว่ามันกลัวว่ะมันไปมันรวมกับเพื่อนปะวะ เพื่อนมันลงฝั่งนู้นหมดเลยอ่ะ
อาจจะไปรวมแล้วก็ได้
อืม มันอาจจะข้าม
เราเทรดไปทางไอเนนก็ได้นะ
สเกลให้ตรงนี้ น่าจะรวมนะ ข้างหลังโกดังยังไม่ฟาร์มอ่ะ เฮียกูเห็นโคมไฟนึกว่าหัวคน
เช็คเลยปะล่ะ ไม่มีนะ
โกดังยังไม่ฟาร์ม
ถ้างั้นมันน่าจะข้ามน้ำ
อืม
ข้ามน้ำไปหารวมกับเพื่อนมัน
ก็คือจะเหลือแค่ตัวตัวที่อยู่ฝั่ง อ๋อ น่าจะไปฝั่งนู้นหมดแล้วล่ะ ถ้าลักษณะนี้
ลูกทองน้อยจัดเลยวะ เราเอาไงดีวะ
เงียบเลยไปไหนแล้ววะ
ริมน้ำฝั่งขวาอยู่ไม่เจอ
แต่เราต้องขึ้นเขานะเว้ย
ขึ้นเขามันใช่ไหม
แม่งรู้เสร็จไปแล้วปะเนี่ย
มันรอรับเราอยู่เรา
ไม่มีสโคปคูณแล้ว
มีคูณสามให้เอาปะ
อ๋ออ๋อ
ยังไม่มีปืนกลเลยเนี่ย เราก็เลาะซ้ายไปก็ได้นะ ถ้าจะไม่บวกอะ
เราต้องไปทางไหนเนี่ย
โกดังฝั่งนู้นก็ไม่เห็นแม่งเดินเก็บของเก็บของอะไรเลย
อ้าว
บ้านฝั่งนู้นแม่งก็ไม่
เนน อ้าว
ฮะไม่พี่ดูแมปอยู่
เนน
อ่าเอาอ่าไป
โอเคสวยงาม
โดติ๊กสี่อยู่นะกูอะ
วงมาแล้วนะ
ป้อมเมื่อกี้โกดังได้เข้าไปยังอะ
โกดังไหนฝั่งนี้เหรอ
โกดังไหน
ฝั่งเราอะ
ฝั่งเรามันไม่ค่อยมีอะไรเว้ยกูยังไม่ได้เข้าแต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้ฟาร์ม
กูส่องส่องมันมีน้อย
เราอ้อมขวาไปดีกว่าไป
อ้อมอ้อมขวาคือยังไงวะ
ไม่มีปืนเคาะเลยเนี่ยไอ้ยปืนกลเลยเนี่ย
วงจบเกาะบนนะเว้ยเพื่อน
ไอ้เอ
ซ้ายบนอ่ะเกาะเล็กอ่ะ
เราฟาร์มนี้เข้าไปก็ได้นะเว้ยไปปะล่ะรีบไปไอ้ชัดยังไม่มีของ
ไม่ใช่วงจบเกาะซ้ายนะ
ไปเราต้องขึ้นเกาะซ้าย ขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวข้ามสะพานไม่ได้
อ่าถ้าจะไปทางทางลูนใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ต้องไปทางรูน
ต้องไปทางนู้น
อ่าไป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 
เพราะวงจบเกาะซ้ายเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไปเกาะขวาต้องข้ามอีกรอบ
สะพานมรณะอีกแล้วแม่งชอบมีคนดัก
เอาง่ายๆอ่ะคือถ้าเจออ่ะบวกอย่างเดียวไอสัตว์ไม่ต้องข้ามไปเหี้ยเมื่อวานคือโฟกัสจะข้ามอย่างเดียวไง
ไม่เงียบจริงนะ
กันอะรอเราบุก มีคุณสี่ในนี้อันนึง มีเน็ตด้วย
เฮ้ยขอกิฟตั้งได้ป่ะโอ้ย
เอาพี่เอาไปเอากิฟแดงมาให้ผมก็ได้อะ
เออ
เดี๋ยวนะ
มีที่ใช้กับแบริวว่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเอาไม่อยู่
ไม่มีมอไซค์ว่ะ ไอ้สเกลปะ
เฮ้ย
ของก็น้อย
มอไซค์อยู่
เราจะข้ามสะพานรูหรือจะข้ามสะพานเล็กอะ
ไม่รู้เลยว่ะไอ้เหี้ยแต่เมื่อวานกูไม่
อ่ะ ข้ามรูนไปเลย
กูไม่ประสบความสำเร็จกับการข้ามเลยเมื่อวานอ่ะ
เอาไปไปไป ข้ามรูนไป
ไม่ว่าจะข้ามทางไหนใช่ปะ
เออไม่ประสบความสำเร็จกับการข้ามเลยฆ่าอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ยตอนนั้น
ไม่ว่าจะข้ามทางไหน
เฮ้ยมอไซค์ใคร
ชัด
ใส่พี่มาใส่พี่ เดี๋ยวกูไปเช็คให้เลย
เฮ้ย
มีมีมีเสียง
เฮ้ย เฮีย
มีเสียงทางไหน
มีเสียงมีเสียงมีเสียง
ทางรูนเนี่ย
คนจริงเดี๋ยวไปเช็คให้
ชัดไปนี่เลย
มีเสียงที่พี่คุ้นเคยอยู่
รอรับได้เลย
เรียบร้อ
นี่ตรงสะพาน
ย
บนสะพานเลยเหรอ
เฮ้ย เอ็ม สองสี่อ่ะหลิมไม่เล่นเหรอ
ไม่เล่นเลยพี่
หัวสะพาน
ไม่มีบิดผิ
หัวนี่คือในนู้น
โอ้
ว
เลย
โหปลายสะพานก็มีไอสัตว์
บอกเลยว่ามี
รัก เธอที่ปลายสะพาน
<laughs> รอรับสะพาน
สเกลโนสองไปแล้ว
เราเอาไงดีวะไอ้เหี้ย
มันเป็นตี้หนึ่งใช่ปะหรือว่าสองตี้
อ่ามันเมื่อกี้มันช้าอยู่อ่ะมันมันไปไม่ได้มันมีหัวสะพานแล้วก็ปลายสะพานเว้ย
แสดงว่าสองตี้ยึกยักกันอยู่
ไม่รู้ว่าสองที่หรือที่เดียว
สะพานเล็ก
แต่ว่าปลายตรงหัวสะพานมีคนเดียวนะเหมือนมาช้าน่าจะที่เดียวมั้ง
แต่กูได้ยินเสียงปืนมันยิงกันอีกแล้ว
วงบีบอีกแล้วแต่วงช้า
อ๋อ
อุ้ยหน้าเราไอ้เหี้ยตรงเส้นทางข้ามนู้นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นนะ ม้าขาม
เกาะเล็กที่ใดแม่งเข้ายากทุกที
ข้ามไม่ได้วะ
ที่จริงรูนนี้เป็นทำเลดีมากเลยเนาะ แบบว่าไปเกาะใหญ่ก็ได้ไปเกาะเล็กก็ได้
เราต้องว่ายน้ำไปใช่ปะ มีใครมีใครส่องเราอยู่ปะ
กำลังดูนะว่าอย่าเพิ่งข้ามนะพี่ไม่ชัวร์เลยวะ
โกดังโน้นไม่โกดังโน้นน่ะน่าจะข้ามได้อยู่นะเราอะ
ไปเลย
แต่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเอ้ย
ข้างหน้าเรามีอ่ะดิ
เนี่ยขับเรือไปเลยเทพวิทย์สอนมา
จุ่มวงอ้อมปะล่ะ
ตายเป็นตาย
ดำน้ำได้เลย
ตายเป็นตาย นะโม
เออ
น้ำโม
ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนตกปลาแล้วมั้งไอ้เหี้ยกูเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอด
ขอ ขอ ขอเข้าวงหน่อย
มันยิงกันอยู่
เฮ้ยเขารับเขารับเขาตายอยู่ที่นั่นแหละ
สะพานยังยิงกันอยู่ เราจะได้เรียนรู้ว่าสะพานไม่ควรไปหลายรอบแล้วเนี่ย ข้ามไม่เคย
สะพาน
พี่
ได้เลย
ไอ้เหี้ยแต่เมื่อวานตรงนี้ก็ข้ามไม่ได้เหรอไอ้เหี้ย
ด่านมันเยอะสะพานอ่ะ
mission complete แล้วพี่
สะพานก็ไปไม่ได้ตรงนี้ก็ไปไม่ได้
เออ เออโอ้โหไกลจัดเลย โอ้โหแต่หนทางอีกหนทางอีกยาวไกลว่ะหลิม
เอาเอาแม่งเลยปะล่ะ
เนินนี้มัน
ตรงนี้เป็นหลุมอยู่นิดนึง
คนไม่ค่อยดู
กูกลัวขวาโผล่หัวมาวะ
ผมผมว่ามาร์กหนึ่งอะอาจจะมีนะ เสียงยิงเมื่อกี้
เฮ้ย
อืม
อย่าเดินชนกันอย่าเดินชน
<laughs> เฮ้ยพ้นวงแล้วเว้ย
เฮ้ยวงเราอยู่แล้วเนี่ย
ใช่วงเราเนี่ย
มัน
ตีมาร์กหนึ่งก่อน
เราจะเข้าบ้านเหรอผมว่าพวกนั้นก็จะเข้าบ้านว่ะ
เอาไงอ่ะ
มันไม่มีมึงไม่ตีมึงมันวิ่งไม่ได้ไง ถ้าจะเข้าวงต่อไปอะ
เส้นทางลูกผู้ชาย
ขึ้นขวาส่องก่อนก็ได้
ตายไม่เป็นไรหรอกขอให้ได้ยิงหน่อย
ต้องมีตายมีเจ็บกันบ้าง
เออเนี่ย มีเนิน
บ้านนี้ไม่เห็นคนวะ
มึงมึงมาอ้อม
บ้านนี้เหมือนจะโล่งนะเว้ย
พี่เนทเช็คบ้านดู
เราไปแจมซ้ายปะล่ะ
มึงมาอ้อมเผ่าโบกวะเนี่ยมึงมาอ้อมเผ่าโบกวะเนี่ย
เออแจมซ้ายได้นะ ถ้าเช็คบ้านเคลียร์ก็แจมซ้ายเลย
เฮ้ยบ้านนี้โล่ง
บ้านนี้โล่งไม่มีคนฟาร์ม
บ้านนั้นไม่ต้องเข้าพี่ โคตร
เราเราวิ่งไป
เป้าเลย
เราวิ่งไปแจมซ้ายดีกว่า
เออเล่นซ้ายสวยกว่า บ้านระหว่างเนินอ่ะแม่งแบบเป้าซ้อมจริงชัด
เฮ้ยผมว่านะผมว่านะพี่
เชี่ยบน บนหัวเลยวะฮะ
ผมว่าเราซุ่มไหม
เราซุ่มเหรอ
ติ่มไหมเราติ่มไหมหรือว่าเราปิดประตูให้หมด
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะมาดิ
เฮ้ยเราปิดประตูไว้ดิเราปิดประตูไว้ดิ
เออ
ๆเดี๋ยวไม่ได้ยิงนะ
เอายงเอายาล่อแม่ง
เนี่ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นกับที่ aggressive เราครับโธ่ตายแล้ว
ที่เที่ยเดี๋ยวต้องมา
นี่เลย
เราไม่ได้ aggressive เราเรียกว่าเรียนรู้จากความเจ็บปวด
ผมไม่ขยับแล้วนะผมจะเกินเป็นตุ๊กแก
อ้าวมึงคอร์สกับกู <laughs>
กูฉายเดี่ยวเลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่เคาะตรงนั้นเหรอพี่
เออ
มันเปิดเข้ามามันยิงพี่ได้นะผมยิงมันไม่ได้นะ
ต้องตรงนี้เหรอวะ
เออเออตรงนั้นได้
ถ้ามันเปิดประตูนี้มามึงก็ยิงให้กูไม่ได้อยู่ดี
เออหรือว่าพี่ไปอยู่ไปอยู่ตรงข้ามอีกอันหนึ่งอะ
กูว่าดูแลตัวเองไอ้เหี้ย
เออ
เก็บอีฟ
เออ เฮ้ยพี่
ว่า
มีเสียงมีเสียง
ฮะ
ยัง
ไม่ใช่เหรอทางขวาผมเนี่ย
ยัง
ได้ยินเหมือนกันวะ
มันยิงไอ้นี่ไม่ใช่หรอมีคนยิงอะไรไม่รู้ พลุไกลๆ
นี่ไง
เสียงปืนออกไปนี่
เอ้ยยังอยู่
เฮ้ย
ยังอยู่
เฮ้ย
เอาเอาไปอยู่ริมหน้าผมเลยไหม
เฮ้ย
ฮะ
เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าผม
พี่เนนอ่ะมุมไม่ดีเลยนะพี่ตรงเนี้ย
ผมจะให้มันเดินมาเก็บ
แม่งเห็นหน้าต่างเลย
คุณรอมันปีนขึ้นมา
พี่ไปประตูตรงนู้นเอ้ยตรงเก้าอี้อีกอันไปขวามืออะขวามืออะพี่ขวามือขวามือ
เนี่ยเหรอ
นู่นนู่นอีกอันนึงขวามือขวาขวาขวาอีกเอออันนั้นดีกว่า บังเหลี่ยมตัวเข้ามา ฟังเสียงอย่างเดียว
เฮ้ยมี
เอ้ย
พลาด
มีมีมีตรงกูตรงกู
สโมกมาแล้ว สโมก
ขวากู
สโมกมาแล้วนะเว้ย
เหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้
บนเขายิง
สโมกจากบนเขามาแล้วแต่กูว่ามันไม่น่าเข้าบ้านเราหรอก
มันน่าจะไปหาเหลี่ยมวิ่งข้างนอกละตอนเนี้ย
เออเพราะว่ามันมันก็คงคิดว่าเดี๋ยวต้องออกอ่ะ ยิงกันยับ
เหลี่ยมนี้ผมไม่ค่อยดีหรอก
เฮ้ยมอไซค์มอไซค์มา
หน้าต่างดีหน่อย
เหี้ย โอ้ยเหี้ยตรงนี้เลย
<laughs> แล้วก็บนนี้
ไม่สุดแคมไม่สุด
ติ๋มติ๋ม
เฮ้ยวงลงวงลงอัลฟา ใช่ป่าวะ
ตรงเนี้ยบ้านมาร์กหนึ่งต้องมี
มาทางนี้แน่ๆ
แล้วเนินเนี้ยต้องมี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วซ้ายซ้ายพี่ซ้ายผม
อ่ะอธิบายยากนะ
มามามา
จากขอบวงอ่ะซ้ายขอบวง แถวๆนี้
แถวรอบบ้านนี่เลย
มาแล้ว
อย่าหายใจดังนะ
ห่วยเอ้ย
โอ้โหเฮียนี่เอาเอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มาวะ ข้างหลังข้างหลังกู ปิดประตูปิดประตู
ปิดประตูก่อน
จ้าเอ๋
มันปาแล้วมันปาไฟ
เฮ้ยมีอีกมีคนย่องไปมีคนย่องไป บ้านนี้
ตาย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 
very good
โคตรแคมป์ไปเหี้ย
แต่เอ้ยกูเลยอย่างชอบ
<laughs> มีมียาน้ำปะเอ้ยไอหลิมเราต้องออกแล้วด้วย
ใต้เล่นชิดใต้เนินก่อนก็ได้พี่ ใต้เนินนี้สวยอยู่
กูละอย่างชอบเลย ไอ้หลิมแล้วยาเอายาน้ำมาแบ่งกูหน่อยยาน้ำยาน้ำ
ไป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  มีอันเดียว
ไปไปเราต้องออกแล้ว
เนี่ยมียาน้ำไหม
เราต้องออกแล้ว
ไม่มีแล้ว มันมีมันมีมาสองอันเองกูปั๊มไปแล้วเนี่ย
โอเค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 ไม่เป็นไร
ใต้เนินนะพี่
เฮ้ยเหลือป่องนึงหลิมดรอปละ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเคเอาไปไปไปปั๊มเลยพี่พี่ปั๊มเต็มแล้วเนี่ย
ค่อยๆเข้าก็ได้นะ
ปั๊มก่อนปั๊มก่อน
เนินไม่ห่าง เช็คขวาเช็คเช็คขวาดี
มั้งหนึ่งมีเหรอ
ๆมาร์คหนึ่งไม่ไม่ให้เข้าไง
ไม่ชัวร์
ให้ชิดใต้เนิน
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยววงจบล่างนะเว้ยวงจบนี่นะเว้ย
แคปเอาภาพ
ขึ้นไปลงไม่
เออเราเลย
บนเขาเนี่ย
ได้นะ
บน
บนเขา
เราเล่น
เขาอ่ะมีบนเขาก็ลงมาเดี๋ยวบนเขาลง
ไม่แน่
คือคือบนเขาอ่ะมันจะต้องเดินลงตรงนี้เว้ย
ตรงนี้ก็มี
ถ้ามันจะรอกดเราอ่ะมันมันคือจะต้องโดนจุ่มวงตายนะเว้ย
เออ
โหเราเสียเปรียบ
ก็คือเราเราอยู่ตรงนี้แล้วค่อยเดิน
ตรงนี้มันลงมันยังเล่นได้นะพี่ลงมาขอบ
เออเรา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 ไปช้าๆเลย
เออแต่แต่มัน
เราเรา
ใช่
เราปิดมุมซ้ายแล้วเราดูบนเขาเนี่ยถ้ามันยังอยู่ก็คือมันก็ต้องยอมจุ่มวงอ่ะ
อ่า แต่ซ้ายล่างก็มีนะมาร์คหนึ่งมีนะ
มันโดดลงไม่ได้ อ่าอ่าอ่า
โอเค
กูละอย่างชอบ
แต่เขาอ่ะถ้ามันไม่ยอมมันไม่โดดมันต้องผ่านเราเว้ย
ใช่ใช่
เอายามาล่อด้วยนะ
<laughs>
หน้าประตู ไอ้เดินมาไม่วิ่งมาเก็บก่อนเลยไม่ยิงด้วย แบบพี่ป๊อปนั่งอยู่ อยู่
<laughs>
มอง แม่งเปิดประตูมามันไม่ยิงอ่ะ
มึงโหด
มันยิง
มันเดิน
จังเลยวะ
มันยิงมันยิงเว้ย
เลอ
ไอ้เหี้ยแต่มันตกใจอ่ะไอ้สัส
<laughs>
มีสะดุ้ง
อย่างชอบ
ปึ๊บโอ้โห บนเขา
หรือว่าเขาไปมาร์กหนึ่งวะเฮ้ยมันไปเส้นเหลืองฝั่งโน้น
บนเขาแม่งต้องมันโดดลงมาไม่ได้ว่ะ
เออ ใช่มัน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 ต้องลงไปก่อนหน้านี้แล้วเว้ยบนเขาอ่ะ
ไม่อันนี้ก็ลงไม่ได้เหรอเนี่ย อ๋อ ลงไม่ได้
ลงมันโดดต้องโดดอ่ะไม่รู้โดดแล้วตายหรือเปล่า
ลงไม่ได้
โดดแล้วตายเลย
เฮ้ย เราต้องล็อกตรงนี้แล้วงั้นน่ะ
แต่เข้ามาร์กหนึ่งตรงเนี้ยมันจะโล่งเปล่าวะ
เรา
โอ้โห
ตายตายโอ้โหแม่รีเฟกกูอย่างไวเลยไอ้สัตว์
ชุบหน่อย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 
ดึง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 
ชุบหน่อย
ตายเลย
ดึง
พี่เน้นล็อกเขาเหมือนเดิม เขาลง
ซ้ายน่าจะหมดนะไอ้ตัวเนี้ยไม่งั้นมันไม่รอดมาได้หรอก
วงจะบีบแล้วเด้อ วงบีบแล้วเด้อมั้งเนี่ย พี่เน้นหาที่เล่นก่อนหาที่เล่นให้เพื่อนก่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ย ถ้ามันไอ้พวกนั้นมันเดินอ้อมมา บนเขาอะ
มันไม่ต้องมันไม่อ้อมไม่ได้เว้ยพี่มันต้องโดดลงมีอย่างเดียว วงบีบขนาดนี้แล้วก็
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันอ้อมลงมาทางที่เราอยู่เมื่อกี้
ไม่มันอ้อมมันไม่อ้อมแล้วมัน
โอเค
ถ้าอ้อมตอนเนี้ยมันตายเฮียวงแรง
เฮ้ย บนหัว
บนหัวว่ะ
โอ้โห อีกแล้วหนึ่งแล้ว สองตัว
ปล่อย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 
เขาไปเลาะเขาไป
ผมกำลังตัดสินใจว่าจะไปชิดเขา
มันลงมันมันลงไม่ได้
เลาะเขาเลาะเขาไป มันโดดได้อยู่มั้ง
มันค่อย
ตายเลย
อืมนี่ไง
ตัวเฮี้ยนี่แหละไอสัตว์ภารกิจ
ๆมีอีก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 
เฮ้ยมีอีกว่ะ
โอ้ยเฮี้ย
ข้างบนนั้นมีสองนะ
มีสองไอ้เหี้ยนี่โดดลงมาตายนี่หว่า
ตายเลย
สวยเน้น
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
smoke smoke
เฮ้ย ได้อยู่
ศพแม่งหล่นศพแม่งหล่น
smoke
เหี้ยตกใจหมด
โอ้กูยังไม่พ้นวงเลย
ไม่เป็นไรต้องวิ่งต้องวิ่ง
ชุบขึ้นแล้วเข้าวงก่อนนะพี่
วิ่ง
อืมสโมกผมเยอะมากห้าอัน
ไอ้เหี้ยมันลงไม่ได้ไอ้สัตว์บนเขาไอ้เหี้ยเนี่ย
เมื่อกี้มันโดดลงมาได้อยู่นะ
ทำไมไม่
เออมันโดดลงมาตายตัวหนึ่งไม่ มันลงมาน็อก ที่กูยิงนะ
มันโดดมาตายมันโดดลงมาคือตายเลยเว้ยเขาเนี่ยมันสูง
เออ
ไอ้ไอ้ตัวที่พี่เนนยิงอ่ะตัวนั้นลงมาน่าจะได้อยู่
ที่
น็อกใช่ปะ
ถ้าไม่มีคนอะ
มีมีมีตรงนี้ตรงนี้ กับตรงนี้
ต้นไม้ บ้านล่างก็มีว่ะ
ขวามีพี่ขวามีนะ
นี่นี่นี่กูเจอแล้ว
ตรงหลุม
นี่นี่ตรงหลังตรงหลัง
มีตรงหลุมไม่ตรงหลุม
ซ้ำใช่ไหม
เหลือสองเอ้ยเหลือหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งนะเว้ยซ้ายหนึ่งตัวขวาหนึ่งตัว
ขวาหนึ่งตัวขวา ขวา
ซ้ายหนึ่งตัวขวาหนึ่งตัว
โอ้โห
ที่ได้ยินนะ มาร์คส้ม
พี่เนนโล่งมากตรงเนี้ย แล้วหลังหินเมื่อกี้สวยกว่า เออตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยบ้าน
กู กูอยากลงไปอีกได้ป่าวะ
ในหินข้างหน้าได้ไหม หินเตี้ยเหรอเตี้ยเกินไป
เออหินก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยเล่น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 ทีละฝั่งไหมวะ เฮ้ยกูงงไปหมดแล้วไอ้เหี้ยกูลน
ไอตัวซ้ายแม่งอยู่ตรงนี้แหละไอสัตว์
กลัวมันกลัว กลัวมันจะมาตีอะดิตีข้างตีแบบ
ไม่มันหนึ่งหนึ่งไงมันสองหนึ่งหนึ่งเราสองตัว
แต่มันจะไม่บวกกันก่อน
เรา เราไม่รู้ว่า เราไม่รู้ว่าตีเดียวกัน
มันงูอยู่แล้วอะ
ไม่เจอ
เมื่อกี้มันน็อกปะ
น็อก
น็อกน็อกน็อก
มันน็อกมันน็อกไอไอตัวไอตัวบ้านเนี่ยคือน็อก
โอเคโอเค
เจอละกูเจอละ มาดิกูวัดสุด ไม่มี first aid ว่ะเนน
ป๊อปค่อยๆเล่นนะ
มี first aid ปะ
มี หลับอยู่ข้างหลัง
โยนโยน
ไม่ช็อตนี้นะเราน่าจะโยนให้กันนะ
เออ มึงหันมาขอกูก็ได้นะเมื่อกี้
โคตรเสี่ยงเลย โคตรเสี่ยงเลย ยังอยู่ที่เดิม
อุ้ยโดนหัวพี่
โอ้ย
ตายตายเหลือ
สวยป๊อป
สวย
เหลือขวาตัวเดียว
เหลือขวา กูปั๊มกูปั๊มเพื่อน
ขวาอยู่บ้านเนี้ย ขวาอยู่ในบ้านนะเว้ย
มันมันมีตรงเนี้ยให้เล่นได้อะที่มันเป็นแง่งหิน เป็นดาวๆอ่ะหินแบบ
ขวาอยู่ตรงบ้านนะเว้ยขวาอยู่ตรงบ้าน
ไม่ต้องยัดนะพี่สูตรเดิมกินวงไปเยอะๆแล้วก็รอมันวิ่ง
โอเคใจเย็นเนนใจเย็นอย่าตื่นเต้น
เน้น
<laughs>
เน็ตลงอีกตรงนี้โล่ง
ให้กูออกไปล่อไหมหมายถึงว่า
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปไปค้ำบ้านวะ
ใจ
บ้านหลังนี้เลยเหรอห้องน้ำนี่เลยเหรอ
ในบ้านเนี่ยเหรอวะ
ได้เหรอ
เออใช่อยู่ในบ้านนี้
พี่เห็นใช่ไหม
ไม่เพราะว่าตี้มันอ่ะที่กูยิงอ่ะมันอยู่ตรงนี้ไง มันต้องอยู่ในบ้านนี้
เมื่อกี้ผม
เฮ้ยมีมันปา
ระเบิดกู
อยู่นู่นอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านอยู่หลังบ้านเห็นแล้ว
แฟดมา มันปาแฟดทางซ้ายมา
มันอยู่หลังบ้านเมื่อกี้เห็นแล้ว
พี่เนยออกซ้ายอีกปะ
ล็อกซ้ายล็อกขวาเลยล็อกซ้ายล็อกขวาเลย
ซ้ายอีกปะ ไม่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 ไปหลังบ้านมันอ่ะพี่หาต้นไม้เล่นซ้าย
เออหาต้นไม้ล็อกซ้ายล็อกขวาเลยโผล่ทางไหนยิงทางนั้น ยังไงก็แชมป์
แต่แต่คือเออบ้านมันต้องออกอยู่แล้วล่ะล็อกยังไงมัน พี่เนยล็อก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 หลัง
ไอสัตว์สโมกมึงใช่ป่ะน่ะ
อืม
นั่นแหละถูกแล้วพี่ล็อกตรงนั้นเลย
ล็อกพี่ป๊อป เออล็อกสวยละล็อกซ้ายล็อกขวา
โอ้ตื่นเต้น
แชมป์มา มาแชมป์นึง โอ้แต่พี่เนมแม่งไล่ วงมันใกล้ๆกัน
โอ้พี่ป๊อประเบิดเกิน มีอีกพี่ระเบิดไปอีกระเบิดเราเยอะ ใช้ให้คุ้ม
พี่เนมโผล่ตัวเยอะหรือเปล่า
เฮ้ยขัดใคร
ปาใส่
กูวัดกูวัดแล้วนะ
เอาเลยเหรอ
ไปไหมเดินคู่เลยไหม
เฮ้ยใจเย็นๆก็ได้
ไม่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 ใจเย็นใจเย็น
ยังไงก็แชมป์ รอมันออกอย่างเดียว
นั่นแหละปั๊มยานะกลางแจ้ง เดี๋ยวมันผม
มันต้องออกแล้วนะเว้ย
ผมว่ามันออกซ้าย
มันปล่อยวงตายแน่เลยวะ
โยนโยนจุงวงตาย
เออว่ะโอเค
ปล่อยไปโซนวะ
โอ้ยเฮีย มันยอมตายว่ะ
กูกลัวมันมียาเยอะอะดิ
สรุปว่า
โอ้ยวงนี้ยาเยอะก็อยู่ไม่ได้
จะรอด
โอ้ย แม่งยอมตาย
เออแชมป์
ยอมตายอ่ะหนึ่งแต้มก็ไม่ให้
เหมือนกูลบ <laughs>
สุดยอดสุดยอดสองแชมป์
เอ้ยมาว่ะ
หนึ่งแต้มก็ไม่ให้อ่ะเขาว่างั้นนี่สัตว์
อันนี้ทะเลทรายติ แชมป์หนึ่ง
เออเจซายแชมป์หนึ่งแบบนี้แชมป์หนึ่งไอสัตว์แชมป์แล้วไม่ต้องมาให้กูเล่นอีกนะไอสัตว์เหี้ย
นะ
<laughs> ไอสัตว์เอ้ยสาม
พอได้แล้วนะ
โอ้โห
สามรอบติด หุย
โห บวก บวกสามสิบ
ผมบวกสิบสิบ
โอ้โห
ผมบวกสิบเจ็ด